สวัสดีครับเจนะ Bitcoin Miner นะครับวันนี้นะครับเราก็มาเปิดตัวนะครับเครื่องขุด Bitcoin ใหม่จากทาง Avalon และ WhatMiner นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Avalon นะครับมีเครื่องขุดอะไรใหม่บ้างนะครับแล้ว WhatMiner มีเครื่องขุดอะไรใหม่บ้างราคาเท่าไหร่รายได้เท่าไหร่นะครับมันคุ้มหรือไม่หรือเปล่านะครับมันจะคืนทุนไหมนะครับปีนี้หรือชาติหน้านะครับ แต่ว่าอาจจะกลับมาคืนทุนได้ใน ช่วงเวลาที่ Bitcoin ขึ้นก็ได้นะจะอย่าประมาทเครื่องพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีเครื่องอะไรบ้าง อ่ะ เราดูก่อนเลยเจ้าตัวของ Avalon นะครับ Avalon ตอนนี้ออกมาหลายรุ่นเหมือนกันแต่เราไม่ได้เข้ามาดูนานแล้วนะครับเราดูแต่ Bitmain มาก่อนเลย Avalon เนี่ยเขาจะผลิต ของตระกูล Bitcoin เป็นหลักเลยนะครับแล้วเขาออกมาตระกูลนะมี A13 A12 นะครับ A11 แล้วก็ A10 Series นะครับ ซึ่งมีหลายรุ่นมากๆนะครับรุ่นที่คุ้นชินเลยก็คือ1066 Pro นะ 55TH นะครับแล้วก็ A11 เนี่ยก็จะชินกับ1166 Pro 81TH นะครับตอนนี้ก็มี Pro S เข้ามาด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้ดูรายได้กันนะครับและ แรงขุดก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาซีรีส์12 จะมีเครื่องน้อยหน่อย จะมี 1266 นะครับ 100 TH 1246 นะครับ 90 TH นะครับมี 90 มี 83 ที่คุ้นชินจะเป็น 83 นะ แล้วก็ซีรีส์ใหม่นะครับซีรีส์ New ในตอนนี้นะครับก็คือ 1366 นะครับ 130 TH นะครับเทียบเท่า Bitmain รุ่น ท็อปนะครับ แต่ก็ ยังไม่ถึงกับท็อปมากนะมันเป็น130นะรุ่นท็อปมัน141นะครับของ Bitmain นะ ก็ถือว่า กลับมาดีแล้วแหละนะครับรายได้ กลับมา ดีขึ้นนะครับในเรื่องของแรงขุดนะแต่คุ้มค่าไฟไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะ แล้วก็ ไปดูอีกตระกูลหนึ่งนะครับเป็นตระกูลของ WhatMiner นะครับ WhatMiner ก็จะออกมาเป็น ตัวของ M50S นะครับตัวใหม่ แรงขุด126 122 TH โดยประมาณนะครับ ตัวนี้แรงขึ้นช่วงที่ผ่านมาคุ้มค่าไฟนะครับมีมาวัน 2-3 วันผ่านอย่างเงี้ยกลับมาติดลบอีกแล้วนะครับ ก็เป็น ตัวของช่วงที่ราคา Bitcoin ขึ้นก็จะกลับมาคุ้มนะ แต่ราคาก็ถือว่าออกมาโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคากันนะครับว่าดีไหม ก่อนไปดูตัวนั้นนะครับมาดูอีกค่ายหนึ่งนะครับที่เพิ่งเจอปัญหาไปนะครับกับวิกฤต Ethereum นะครับ ปิดการขุดนะทำให้ iPollo ก็กระทบหลายตัวเลย ก็เลยมีออกมาใหม่เหมือนกันกับเขาคือขุด Bitcoin เหมือนกันนะครับ iPollo B1L นะครับ แต่มันก็แรงขุดแค่ 60 GH นะครับ กินไฟ 3,000 วัตต์ ซึ่งยังไม่คุ้มค่าไฟตอนนี้นะครับ แต่ราคาเครื่องเขาเปิดมาถูกมากๆ เดี๋ยวเราไปดูราคากันนะครับ เปิดราคานะครับกับเจ้าตัว Avalon ก่อนเลยนะครับ Avalon 1346 นะครับ รุ่นแรงสุด 120 GH นะครับ อยู่ที่ 175,000 รุ่นรองลงมานะครับ 1366 ออมแพทแรงสุด 130 GH นะครับ 237,000 นะครับ 120 GH 175,000 แล้วก็ 110 GH 101,000 อันนี้คือตระกูล 13 นะ ตระกูล 1246 นะครับ เริ่มต้นด้วยราคาตัว I ตัว 1246 ธรรมดานะครับ 83 TH 55,000 นะครับ แต่เรามีพร้อมส่งที่ 49,000 นะครับ ถ้าใครสนใจนะ แล้วก็ 85 TH ก็ไล่ขึ้นไป ไล่ระดับจนถึงตัวท็อป 96 TH 77,000 นะครับ ลงมาเป็นตัว I นะครับ ก็มี 79 TH 49,000 แล้วก็ตัวของ 81 TH 49,000 นะครับ แล้วก็ 79 TH 48,000 นะ ต่อมาก็จะมีตัวของตระกูล 11 นะครับ1166 Pro N นะครับ Pro N 72 TH 39,000 75 TH 40,000 นะครับ 78 TH 44,000 นะ ตัวของ 116 Pro รุ่นยอดนิยมนะครับ 81 TH นะครับ 45,000 นะ แล้วก็ 1126 S นะครับ Pro S นะครับ 64 TH 37,000 นะครับ แล้วก็ 1126 นะครับ 1126 เนี่ยจะมีแค่ 2 การ์ดนะครับ มันเป็นการรุ่นที่ลดการ์ดลงนะครับ ลดขนาดการ์ดลงขยายจอหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็มองไม่เห็น ก็คือเป็นรุ่นที่ลดตัวของขนาดของการ์ดเหลือจาก 3 การ์ดเหลือ 2 การ์ดนะครับ ตัว 1126 นะครับ 64 TH กับ 68 TH 37,000 38,000 นะครับ เราก็มีนะขายแค่ 29,000 เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเป็น 1346 นะครับ แทรกขึ้นมาโทษทีนะน่าจะจัดลำดับผิดไปหน่อยนะฮะ 77,000 นะครับ 1346 72,000 107 กับ 104 TH แล้วก็มีแทรก 1246 นะครับ 90 TH นะครับ 46,000 นะครับ นั่นเอง การกินไฟก็ประมาณ 3,000 วัตต์บวกลบนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ iPollo นะครับ ที่เราเมื่อกี้เราดูราคากันคือถูกที่สุดนะครับ ก็คือ 60 TH 23,000 เท่านั้นนะครับ ก็เป็นตัวใหม่ด้วยนะครับแต่แรงขุดเขาจะไม่ดีเท่าไหร่นะ แล้วก็ M50S นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 122 TH นะครับ มาในราคา 88,000 เท่านั้นนะครับ ก็คือพอสู้กับ Bitmain ได้เลยนะครับ ราคานี้เดี๋ยวเราไปดูรายได้และการคืนทุนว่ามันคืนทุนไหมนะครับ ไปดูกันนะครับ เราเอาตัวของ 100 TH นะครับ เป็น ตัววัดรายได้นะครับ ก็จะง่ายหน่อยนะครับ เราเอา JPO 100 TH นะครับ218 ดอลลาร์ ซึ่งตอนนี้มันไม่คุ้มค่าไฟ เพราะว่า Bitcoin ลงนะครับ เราก็ต้องลุ้นนะครับว่า Bitcoin ขึ้นมันจะคุ้มไหมนะ ตอนนี้ต่อ 1 TH ก็คือ 76 บาทนะครับ ต่อ 1 TH เราขอใส่สูตรนิดนึงนะครับ จะใส่ เอา TH คูณนะครับ ด้วย รายได้นะครับ เดี๋ยว นะครับ ก็จะเป็นนะครับ ตัวแรกนะครับ ของเรา เราต้องกดล็อกนิดนึงนะครับ ก็คือ 8,300 นะครับ ต่อเดือน เนี่ยตัวอื่นๆก็ตามลำดับนะครับ เราเปลี่ยนเป็นทศนิยม2ตำแหน่งหน่อยแล้วกันนะครับ 8,000 กว่า 9,000 กว่านะครับ แล้วก็มาดูค่าไฟกัน ค่าไฟเนี่ย ผมขอคูณที่ 4 บาทก่อนละกันนะครับ ในโหมด TOU นะ จะอยู่ที่ 4 บาทกว่านะครับ เอามาหารพันก่อนนะครับ เวลาคิดค่าไฟนะครับ หารพัน แล้วก็จะเป็นหน่วยต่อ 1 หน่วยนะครับ คูณ 24 ชั่วโมงนะครับ คูณ 30 วันนะครับ แล้วก็ ถ้าบ้านใคร 4.2 5.2 อะไรเงี้ยก็คูณไปได้นะครับ แต่ตัวพวกนี้มันไม่ค่อยคุ้มค่าไฟมากนะ ผมก็เลยเอาค่าไฟถูกๆหน่อยก็คือติดโซลาร์เซลล์แผง2แผง นะครับ แล้วก็ ใช้ TOU ช่วยประมาณ 4 บาทนะครับ จะอยู่ 9,500 นะ ซึ่ง ทุกตัวเนี่ยเรียกว่าจะติดลบเกือบหมดนะครับ ดูที่กำไรบ้างไหมนะครับ รายได้เอารายได้นะครับ ลบด้วยค่าไฟนะ ตอนมีติดบวกมาตัวหนึ่งนะครับ ก็สรุปทุกตัวตอนนี้นะครับ มันจะยังไม่คุ้มค่าไฟ ยกเว้นจะกดค่าไฟลงได้ถูกกว่านี้ ติดโซลาร์เซลล์เพิ่ม แล้วก็ทำตัวของ พลังงาน สะอาดนะครับ พวกโรงไฟฟ้าขยะ โรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับ ก็สามารถทำได้นะ ก็ประมาณนี้ที่คุ้มค่าไฟก็จะมีอยู่ตัวนี้นะครับ ที่ยังคุ้มค่าไฟ ซึ่งราคามันก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะ นี่ เป็นตัวนี้นะครับ 1366 นะครับ 130 TH อยู่ที่ 237,000 นะครับ แต่ของ Bitmain น่าจะคุ้มกว่านะ ถูกกว่านะครับ 141 TH 185,000 เท่านั้นนะครับ ใครสนใจก็ สอบถามมาได้นะ ราคากับรายได้ตัวนี้จะประมาณนี้นะครับ ก็สรุป นะครับ คลิปนี้ก็เอามาให้ดูกันว่า เครื่องขุด Bitcoin นะครับ มีออกมาใหม่หลายรุ่นนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่คุ้มค่าไฟหลายรุ่นนะครับ มีคุ้มอยู่รุ่นเดียวตอนนี้นะครับ แต่ก็มีรุ่นของ Bitmain นะครับ ที่คุ้มเหมือนกันตัว XP นะครับ119 XP นะครับ เป็นตัวนี้ ก็จะยังคุ้มค่าไฟนะครับ เป็นตัว XP นะครับ นี่ นะ แล้วก็ตัว XP เนี่ยถูกสุดก็ 150,000 นะครับ รองลงมาก็ 185,000นะครับ แต่แรงสุด 141 นะครับ แล้วก็ตัว 104 ที่ลดแรงขุดลงก็ยังคุ้มค่าไฟ 68,000 นะครับ ประมาณนี้นะ ก็ฝากไว้นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Jay BitcoinMiner นะครับ วันนี้เราก็เอารุ่นใหม่ๆนะครับ มาให้ดูกันว่ามันมีรุ่นอื่นไหม ทำไมพูดถึงอยู่แค่ของ Bitmain นะครับ แบรนด์อื่นมันมีไหมนะฮะ มีแบรนด์ยุโรปไหม แบรนด์ญี่ปุ่นไหม คือยุโรปกับญี่ปุ่นเคยทำออกมาแล้วนะครับ มันก็ได้แรงขุดประมาณเนี่ย iPollo ที่เขาออกมา Intel เคยทำออกมา 60 TH อะไรเงี้ย 40 TH อะไรเงี้ย มันไม่คุ้มค่าไฟไง เขาก็เลยไม่ผลิตขายนะครับ ตอนนี้แต่ตระกูล Bitmain กับ Avalon ก็ยังกับ WhatMiner นะ แต่ WhatMiner ก็ยังไม่คุ้มนะ เนี่ย Avalon นะครับ ที่คุ้มค่าไฟนะครับ ที่ผลิตออกมาขายเกี่ยวกับขุด Bitcoin นะครับ แต่เหรียญอื่นมันก็ยังมีเหรียญที่คุ้มค่าไฟนะครับ ไม่ใช่ไม่มีเลย ก็ยังมีพวกตระกูล L7 นะครับ ที่ยังคุ้มอยู่ E9 Pro E9 นะครับ K7 D7 D9 นะครับ ก็ยังมีที่คุ้มค่าไฟนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้พูดถึง ราคาตัวพวกนั้นนะครับ วันนี้เรามาดู Avalon นะครับ กับ WhatMiner แล้วก็ iPollo นะครับ ที่ผลิตเครื่องขุด Bitcoin ออกมานะครับ ว่ามัน คุ้มหรือไม่คุ้มยังไงนะครับ เรามาเพื่อนๆดู วันนี้รีวิวไว้เท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Jay BitcoinMiner และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับ ก็จะมา แชร์ประสบการณ์การขุดประสบการณ์การลงทุนอย่างอื่นนะครับ มาให้เพื่อนๆดูแล้วก็รีวิวสิ่งของต่างๆที่เรามีนะฮะ เพื่อเป็น ประสบการณ์นะก่อนเพื่อนๆจะซื้อนะครับรีวิวเครื่องรีวิวอุปกรณ์นะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ก็มีอะไรสอบถามเข้ามาได้ที่ Line @jyhomeminer หรือเพจเครื่องขุดบิตคอยน์หารายได้นะครับ วันนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ